การปรับเมืองให้เป็นมิตรกับผู้ใช้จักรยานนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับ หลายประเทศพยายามทำแต่มีแค่บางประเทศเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จนะครับ สิงคโปร์เป็นหนึ่งในนั้นครับ และนี่คือ 5 เรื่องน่าสนใจที่ผมได้พบเห็นจากการไปสิงคโปร์รอบล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับจักรยานครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่ New Bike Day นะครับผมเอียดเสียผ้านะครับ ช่วงประมาณวันพุธถึงศุกร์ที่ผ่านมาผมมีโอกาสได้ไปสิงคโปร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการไปเยือนสิงคโปร์ครั้งที่ 2 ซึ่งจริงแล้วเป็นประเทศที่น่าสนใจนะฮะแต่ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปสักเท่าไหร่นะฮะ ไปรอบนี้จริงๆแล้วไปทำงานครับ ตอนนี้ผมเป็นบรรณาธิการอยู่ที่ The Cloud นะครับ ก็ งานที่ไปเนี่ยก็เป็นงานเกี่ยวกับเป็นเหมือนงานสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมชมในสถานที่ที่ในที่เกี่ยวข้องกับแบรนด์นั้นในสิงคโปร์นะฮะ มันมีช่วงระยะเวลาว่างอยู่นิดหน่อย ผมก็เลยพยายามที่จะสำรวจ เมืองสิงคโปร์ณวันนี้นะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเฉพาะ part ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องจักรยานนะครับ ที่พักของผมจริงๆแล้วค่อนข้างโชคดีว่ารอบนี้อยู่ใกล้กับมารีนาเบย์พอดีนะฮะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในโซนที่อยากไปอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้เช่าจักรยานแล้วปั่นไปนะฮะ ตอนนั้นใช้วิธีการวิ่ง แล้วก็ลองสังเกตเมืองดูแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างเหมือนกันที่น่าสนใจนะครับวันนี้ก็เลยลองหยิบ 5 เรื่องที่ผมคิดว่าน่าสนใจจากการไปเที่ยวสิงคโปร์ ไม่ใช่ไปเที่ยวไปทำงานที่สิงคโปร์รอบล่าสุดมาเล่าให้เพื่อให้ท่านผู้ฟังฟังนะครับ เรื่องแรกครับ อันนี้เป็น สิ่งที่แวบเข้ามาในหัวหลังจากที่เห็นคนใช้จักรยานปั่นผ่านหน้าผ่านตาไปประมาณสัก 5 คันขึ้นไปฮะ คือจะพบว่าจักรยานที่สิงคโปร์เนี่ยคนใช้เนี่ยส่วนมากติดกระเป๋าอยู่ที่จักรยานแทบจะทุกคันเลยฮะ การมีกระเป๋าบนจักรยานเนี่ยมันบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ คือกระเป๋าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้จักรยานขนของได้มากขึ้น ไม่ได้แปลว่าเราจะเอาอะไหล่จักรยานหรือยางในอะไรพกติดตัวไปนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยเหตุผลในการที่คนจะซื้อกระเป๋าไปติดจักรยานเนี่ยมันคือเราจะมีสิ่งที่ จำเป็นที่จะต้อง พกหรือใช้จักรยานในชีวิตประจำวันนะฮะ เช่นถ้าสมมุติว่าเราจะต้องใช้คันนี้ไปทำงานบ่อยๆนะครับ สมมติว่าคนมีเป้เนี่ยการมีเป้แบกอยู่บนหลังแล้วปั่นจักรยานเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องดีเท่าไหร่นะคือมันจะเมื่อย ก็เลยต้องหากระเป๋ามาติดจักรยานไว้นะครับ บอมตันจักรยานพับนะฮะก็เช่นเดียวกันก็จะมีกระเป๋าที่สามารถติดด้านหน้าได้ ซึ่งพอถอดออกมาปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ของไปทำงานได้นะฮะ การที่เราเห็นจักรยานในสิงคโปร์มีกระเป๋าติดแทบจะทุกคันเนี่ย ผมว่ามันก็บอกข้อหนึ่งได้เลยว่าที่นี่ใช้จักรยานในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะครับ คือไม่ได้แปลว่าจักรยานแบบเปล่าๆไม่มีนะครับ อย่างจักรยานซิ่งๆเนี่ยแบบสายเสือหมอบปั่นกันคันเปล่าๆก็มีนะครับ แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ หรือจักรยานที่ อาจจะปั่นโดยนักท่องเที่ยวนะคือบางคันเนี่ยคือผมก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะเหมารวมเนาะแต่ว่าพอมองมาแวบหนึ่งอ่ะเราจะรู้เลยว่านี่คือนักท่องเที่ยวที่มาสิงคโปร์และส่วนมากเขาก็จะเช่าจักรยานกันนะฮะ ก็จักรยานแบบนี้เขาจะไม่ได้มีกระเป๋าติดไว้แต่ว่าบางที่ก็จะมีตะกร้ามีอะไรต่างๆนะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน เรื่องที่น่าสนใจดีนะครับ จริงๆแล้วในสิงคโปร์เนี่ยการเดินทางค่อนข้างจะสะดวกด้วยระบบขนส่งมวลชนที่ค่อนข้างครบถ้วนนะครับก็ มีทั้งรถเมล์รถไฟใต้ดินนะครับผมมี หลายๆด้านแล้วก็ จักรยานเนี่ยก็เป็นพาหนะแทบจะเป็นพาหนะหลักที่ผมเห็นเยอะๆเลยนะฮะ แต่สิ่งที่เห็นน้อยแล้วผมว่า ก็เป็นพาหนะที่แตกต่างจากเมืองอื่นนะครับก็คือสกูตเตอร์หรือ ตัวที่เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เป็นลักษณะ ไม่ใช่สกูตเตอร์ในแนวมอเตอร์ไซค์จ๋าๆแบบเวสป้านะฮะแต่มันเป็นสกูตเตอร์แบบที่ ค่อนข้างเรียบง่ายมินิมอลนะฮะแล้วก็ใช้ไฟฟ้าในการวิ่ง ไอ้สกูตเตอร์แบบนี้จริงๆแล้วอะเราจะอาจจะเรียกว่าเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วกันนะแบบนี้จริงๆแล้วผมเห็นในยุโรปค่อนข้างบ่อย แล้วตอนที่เห็นก็ค่อนข้างจะประหลาดใจนิดหน่อยตรงที่ว่า ในยุโรปเนี่ย คนใช้จักรยานเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็ การเห็นสกูตเตอร์เนี่ย คือบางทีเราเห็นพาหนะไหนมันจะพอบอกแวดล้อมของเมืองได้ระดับหนึ่งนะฮะอย่างที่ผมไปฝรั่งเศสมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ก็เห็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกันคือเราก็จะรู้ว่าโอเคที่นี่ มีรถไฟก็จริงมีรถเมล์ก็จริงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมเพียงพอนะครับคนก็นิยมใช้พาหนะทางเลือกอีกอันหนึ่งซึ่งสามารถไปมาหาสู่ได้สะดวกนะครับ ตอนที่ไปเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยผมไปที่คานอาจจะไม่ได้แวะไปปารีสเป็นเมืองหลักนะแต่ว่าที่คานเนี่ย ก็ เจอจักรยานน้อยนะครับเจอสกูตเตอร์ไฟฟ้าเยอะ ถ้ากลับมาสิงคโปร์เนี่ยผมไม่เจอสกูตเตอร์ไฟฟ้าสักคันเดียวเลยฮะคือส่วนมากอาจจะเป็นจักรยานหมดและเป็นจักรยานธรรมดาด้วยไม่ใช่จักรยานไฟฟ้านะครับก็เป็นหนึ่งใน part ที่น่าสนใจดีนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งคือที่ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เจอเลยเนี่ยคือสเก็ตบอร์ดครับสเก็ตบอร์ดเนี่ยจริงๆแล้วถ้าในยุโรปเจออยู่บ่อยๆนะฮะเมืองไทยก็เจอ ออสเตรเลียก็เจอแต่ว่าสิงคโปร์ไม่เจอฮะ อาจจะมีข้อที่น่าสนใจอีกข้อหนึ่งซึ่งอาจจะเชื่อมกับข้อแรกนะฮะ ข้อที่2เนี่ย ผมจะเจอ จักรยานแพงมากกว่าถูกฮะ ก็อันนี้อาจจะเป็น part ที่สะท้อนความ <laughs> จะเรียกว่าสะท้อนความร่ำรวยของสิงคโปร์นะแต่ว่าจริงๆแล้วสิงคโปร์เป็นประเทศที่ ค่อนข้างจะทำตัวเป็น hub ของ หลายๆด้านโดยเฉพาะธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับ การต้องมาทำสาขาที่ต่างประเทศนะฮะส่วนมากถ้าสมมติว่ามีเลเซสมมติว่ามีธุรกิจสักเจ้าหนึ่งอยากจะมา ทำธุรกรรมในโซนอาเซียนนะครับเขาก็จะต้องพยายามหา ประเทศที่เขาจะไปตั้งสำนักงานใหญ่ ก็ในโซนเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็มีหลายที่ เหตุผลที่เขาเลือกสิงคโปร์จริงๆแล้วก็มันมีหลายหลายข้อเหมือนกันนะฮะทั้งเรื่องภาษาเรื่องต่างๆเรื่องภาษีก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะฮะพอมีสำนักงานต่างประเทศเข้ามาอยู่ในสิงคโปร์ตั้งสำนักงานค่อนข้างเยอะเนี่ยมันเลยทำให้มี expat ค่อนข้างเยอะ expat ก็คือ คนต่างชาติที่มาทำงานมาใช้ชีวิตอยู่ที่สิงคโปร์ฮะซึ่งส่วนมากเนี่ยเวลามีบริษัทแบบนี้มาตั้งเนี่ยคนที่มาทำงานเนี่ยเขาจะได้รายได้ค่อนข้างสูงนะครับจริงแล้วในสิงคโปร์เนี่ย ก็ตัว มันเรียกว่าไงดีเหมือนเป็นเหมือนคุณภาพชีวิตของพนักงานเนี่ยจริงๆค่อนข้างจะดีกว่าบ้านเราอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ตัวรายได้ก็เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้พบเห็นกับจักรยานเสือหมอบ Specialized จอดทิ้งไว้ข้างทางแบบล็อกเส้นล็อกแบบบางๆง่ายๆนะวางกันเป็นเรื่องปกตินะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอีกเรื่องหนึ่งที่ สะท้อนความเป็นสิงคโปร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อ3นะฮะเมื่อกี้มีข้อ1เรื่องกระเป๋านะข้อ2เรื่องจักรยานแพงเนี่ยเจอมากกว่าจักรยานถูกนะครับ ข้อ3เนี่ย อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับ เลนจักรยานนิดหน่อยนะคือที่นี่ค่อนข้างจะ เข้มงวดแล้วก็มี สัญลักษณ์ที่บอกเกี่ยวกับเรื่องการแชร์เลนซะเยอะนะฮะแชร์เลนก็คือ คนที่เป็นคนเดินถนนหรือคนวิ่งเนี่ยกับนักปั่นจักรยานเนี่ย จะต้องแชร์เลนกันเนี่ยมันจะไม่ได้ เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแต่รัฐบาลพยายามที่จะ ทำป้ายบอกทางหรือมีสัญลักษณ์บางอย่างที่พยายามที่จะควบคุมสิ่งนี้ให้มันเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะครับ ถ้าในข้อมูลของเว็บไซต์ Land Transport Authority เป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องคมนาคมของสิงคโปร์นะครับเขาพยายามบอกว่า ตอนนี้เลนจักรยานในสิงคโปร์เนี่ย นับว่าเป็นเลนจักรยานที่เป็นเลนเพื่อ เป็นเลนแบบเลนจริงๆนะฮะที่บอกอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วในสิงคโปร์เนี่ยมันจะมีพื้นที่หลายๆด้านเนี่ยที่เขาออกแบบให้มันเป็นลักษณะเหมือน Public Space แล้วโซนประมาณนี้มันก็ปั่นจักรยานได้เหมือนกันแต่บางที่ก็ปั่นไม่ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงแค่เลนจักรยานอย่างเดียวที่ทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเนี่ยณตอนนี้นะครับจะมีอยู่ในทั่วในรอบสิงคโปร์เนี่ยจะมีระยะทางรวมทั้งหมด525 กิโลเมตรนะครับ เขาตั้งเป้าจะทำให้ถึง 1,300 กิโลเมตรในปีค.ศ. 2030 นะครับ ปีนี้น่าสนใจดีเพราะว่าสิงคโปร์เพิ่งประกาศแผนที่จะทำให้ประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตคาร์บอนออกมาเป็นศูนย์เอาใหม่ฮะผลิต ก๊าซที่ส่งผลกระทบต่อ ปรากฏการณ์เรือนกระจกเนี่ยออกมาเป็นศูนย์นะครับในปี 2050 ทีนี้เขาบอกว่าโอเคเราเขาตั้งเป้าหมาย Net Zero ไว้ที่ 2050 แต่ว่าเขาจะมีการประเมินผลประเทศโดยรวมทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับ ในปี 2030 ซึ่งก็คือปีที่เขาตั้งเป้าจะมีเลนจักรยาน 1,300 กิโลเมตรทั่วประเทศนะฮะ ผมติดตามเรื่อง Net Zero มาประมาณนึงเนี่ย สิงคโปร์แปลกดีครับคือปกติแล้วประเทศที่ประกาศเรื่อง Net Zero เนี่ยเขาจะก็พยายามประกาศแบบ เหมือนตั้งเป้ารอไว้ฮะ มันจะประมาณนี้ครับประมาณ 2050 บางดาวก็เร็วหน่อยก็ 2030 ก็มีฮะแต่ว่าสิงคโปร์เนี่ยประกาศ 2050 แล้วเนี่ยมีการประกาศ เป็นเหมือนการ revise ทางประเทศอีกทีหนึ่งว่าถ้าตอนนี้เขาไปถูสู่จุดไหนแล้วอะไรเงี้ยฮะ มีอีกขยักหนึ่งนะฮะในช่วงปี 2030 เลนจักรยานเนี่ยที่เว็บ Land Transport Authority บอกไว้เนี่ยคือเขาบอกว่า มันจะเป็นเลนที่เชื่อมโซนที่อยู่อาศัยหรือโซนบ้านเนี่ยไปสู่สถานีรถไฟใต้ดินนะครับจุดจอดรถบัส ช้อปปิ้งมอลล์และก็โรงเรียนครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยผมว่าน่าสนใจดีเพราะว่าคือ concept เรื่อง การใช้จักรยานเป็นเหมือน feeder หรือการ ใช้จักรยานเพื่อให้คนไปจากออกจากบ้านเนี่ยไปที่ จุดที่เป็นเหมือนสถานี ขนส่งสาธารณะเนี่ยง่ายขึ้นด้วยจักรยานเนี่ยเป็น concept ที่ทำกันทั่วโลกนะฮะและในกรุงเทพมหานครก็พยายามจะทำเรื่องนี้กันอยู่นะครับผ่านโครงการที่ชื่อว่าปั่นต่อนะครับก็เป็นความร่วมมือของหลายๆฝ่ายของคนใช้จักรยานและกรุงเทพมหานครนะครับ สำหรับสิงคโปร์เนี่ย คือไอการเชื่อมเนี่ยเชื่อมจากบ้านไปที่ สถานีรถไฟเนี่ยเคยเห็นบ่อยๆฮะเชื่อมไปที่รถจอดรถบัสก็เห็นบ่อย แต่เชื่อมไปที่โรงเรียนเนี่ยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะแล้วผมว่ามันก็สะท้อนหลายๆเรื่องดีคือผมว่าเขาพยายามมองว่าคนเนี่ยจะ เดินทางไปที่ จุดไหนในเมืองบ้างครับจุดที่มันเป็นจุดสำคัญนะฮะซึ่งไอจุดที่เป็นเหมือน node ของ transportation เนี่ยอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่ามันจะสามารถเดินทางต่อไปได้ง่ายๆใช่ไหมฮะ ช้อปปิ้งมอลล์ก็น่าสนใจดีเพราะว่าเขาก็พยายามมองว่า ถ้าเกิดว่าคนมาสามารถออกมาซื้อของบริโภคได้ง่ายขึ้นก็น่าจะเป็นเรื่องดีกับเศรษฐกิจแต่กับโรงเรียนนะผมว่ามันสะท้อนว่าเขาก็เหมือนพยายามคิดถึงเรื่องการศึกษา คิดถึงเด็กคิดถึงคนรุ่นใหม่มากขึ้นนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่น่าสนใจดีนะครับปัจจุบันเนี่ย เรื่องแชร์เลนของ จักรยานกับคนเดินหรือคนวิ่งเนี่ย มีให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับโซนที่อาจจะเห็นเยอะหน่อยก็อาจจะเป็นโซน trail นะฮะคือเป็นเหมือนทาง trail ที่ คนวิ่งกับคนปั่นใช้ร่วมกันนะฮะก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เขาพยายามรณรงค์อยู่นะครับ อันนี้คือเรื่องที่3นะฮะ เรื่องที่4ครับอย่างที่ผมบอกว่าเราเห็น คนใช้จักรยานเยอะอยู่แล้วนะฮะใช้ เอาจักรยาน มีกระเป๋าติดกันแทบทุกคนนะฮะแต่ว่ามันมีจักรยานอยู่ประเภทหนึ่งที่ผมเห็นน้อยมากหรือแทบจะไม่เห็นเลยนะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็คือจักรยาน fixed gear ครับ เห็นน้อยจริงๆฮะแล้วก็ น้อยจนน่าตกใจคือผมรู้สึกว่า ในโซนเมืองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเมือง ชาติไหนประเทศไหนก็ตามครับ ผมมันจะเห็น fixed gear อย่างน้อยอ่ะ อาจจะมีบ้างคัน2คันนะฮะอันนี้อย่างน้อยแต่สิงคโปร์มันไม่มีเลย ตอนที่กลับมาถึงไทยก็พยายามไปค้นเรื่องนี้นิดนึงฮะแล้วก็พบว่า จริงๆแล้วชุมชนของ fixed gear ในสิงคโปร์เนี่ยมีนะครับ แต่ว่าในช่วงประมาณ เดือนกันยายนปี 2021 นะครับ รัฐบาลสิงคโปร์มีการออกกฎอยู่ข้อหนึ่งก็คือเขาจะแบนจักรยานที่ไม่มีเกียร์ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นจักรยาน fixed gear เนี่ยพูดง่ายๆคือก็ต้องเป็น fixed gear ที่ต้องติดเบรกนะครับ จากข้อมูลเนี่ยเขาไม่ได้บอกชัดมากนักว่ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับหรือว่ามันแค่ แบนเฉยๆคือเขาใช้คำว่าแบนนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้มีคำว่า law หรืออะไรที่มันต่อท้ายว่าเอ๊ะมันผิดกฎแค่ไหนแต่ว่าผลก็คือ เราแทบจะเห็นจักรยานแบบนี้น้อยมากนะครับ จริงแล้วมันมีสัมภาษณ์ของเจ้าของร้านจักรยานแนว fixed gear นะครับแนวเนี้ยแนวเป็น community ของ fixed gear ในสิงคโปร์เนี่ย ก็ตอนช่วงที่เขาประกาศกฎเรื่องนี้ในช่วงกันยายนเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขาให้สิทธิ์ของผู้ใช้อยู่แล้วฮะถ้าเกิดว่าเขาไม่ผู้ใช้ไม่อยากติดเนี่ย เขาก็ทำอะไรไม่ได้แต่ในแง่ของการขายเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนพยายามที่จะบอกว่าให้ติดเกียร์ให้ติดเบรกอยู่แล้วนะครับก็เป็นหนึ่ง ใน เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นช่วงปี 2021 นะครับ ทำให้ผมเห็น fixed gear น้อยมากแม้แต่กระทั่งตอนกลางคืนนะฮะซึ่งปกติแล้ว fixed gear เนี่ย มันก็จะมีทริปเนาะซึ่งทริปที่ส่วนมากจะเห็นกันบ่อยๆก็คือทริปกลางคืนนะกลางคืนก็ไม่เห็นนะฮะ เห็นน้อยมากๆทีเดียวนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับเป็น หนึ่งในเรื่องที่ผมสนใจเหมือนกันก็คือที่นี่จักรยานบรอมตันเยอะมากครับ มันอาจจะเชื่อมกับเรื่อง จักรยานราคาแพงมากกว่าถูกอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าบรอมตันเนี่ย มัน เรียกว่าไงดี คือ โอเคอย่างแรกเรื่องการใช้งานเนาะมันเป็นจักรยานที่สะดวกมากๆถ้าเกิดว่าคุณอยากจะใช้จักรยานในแนว feeder นะครับก็คือปั่นจากบ้านเพื่อไปใช้รถเมล์ไปนั่งรถเมล์ต่อหรือไปนั่งรถไฟใต้ดินต่ออะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันพับง่ายเข็นง่ายสามารถใช้งานเชื่อมต่อกับ ขนส่งสาธารณะได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ แต่ไอ้คำว่าเยอะของผมเนี่ยมันเยอะจริงๆนะฮะแล้ว คือง่ายๆคือผ่านตาไปเนี่ยเห็นนะครับเห็นบอมตันนะฮะ แล้วไม่ได้มีแค่บอมตันเพียวๆอย่างเดียวบอมตันที่เลียนแบบก็มีนะฮะ แฟนบอมตันหลายๆคนอาจจะน่าจะคงทราบพอทราบว่า พอลิขสิทธิ์ของการพับจักรยานแบบบอมตันเนี่ยมันหมดอายุลงนะครับ มันเลยทำให้แบรนด์เราเริ่มเห็นแบรนด์จักรยานอื่นๆพยายามทำจักรยานที่มีความคล้ายกับบรอมตันมีระบบการ พับที่คล้ายกับบรอมตันมากๆแต่ไม่ใช่บรอมตันและราคาถูกกว่ามากนะฮะ ที่นี่ก็เจอบ้างนะครับแต่น้อยส่วนมากเราเห็นบรอมตันแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็เห็นบรอมตันรุ่นที่ค่อนข้างหายากหน่อยนะครับอย่างเช่น รุ่นที่ Brompton ทำกับ Chapter 3 ที่ผมเคยเล่าให้ฟังเมื่อ 2 ตอนก่อนนะครับ ก็เจอที่นี่ Brompton ที่เป็นทริป Night Trip กลางคืนก็เจอนะครับ <laughs> คือปกติ Night Trip เนี่ย ผมจะเจอแนว fixed gear หรือไม่ก็เสือหมอบนะฮะแต่ Brompton เนี่ยเพิ่งเคยเจอที่นี่ที่แรก คือเยอะมากจริง แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนช่วงที่ Brompton เอามาขายในประเทศไทยเนี่ย คือผู้ที่นำเข้าแบรนด์เนี่ยในประเทศไทยต้องพยายามติดต่อกับ Brompton ผ่านทางประเทศสิงคโปร์ คือเหมือนกับว่า Brompton มาตั้งศูนย์นี่ค่อนข้างใหญ่ในสิงคโปร์ครับ แล้วเขาพยายามให้จุดเนี่ยเป็นเหมือนจุดที่เป็น contact point หลักๆ วิธีการนี้คล้ายๆกันกับ Rapha ที่เป็นแบรนด์เสื้อผ้าจากอังกฤษนะก็คล้ายๆกันคือเขาก็พยายามให้คนไทย พ่อค้าลูกค้าต่างๆเนี่ยมาเชื่อมอยู่ที่สิงคโปร์เขาอาจจะคิดว่าไหนๆไปตั้ง hub แล้วเนี่ย ให้มันตั้งอยู่ที่ประเทศเดียวแล้วให้ประเทศอื่นๆมาติดต่อผ่านจุดนี้น่าจะง่ายกว่า ซึ่งก็ถูกต้องในเชิงธุรกิจนะ มันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ Brompton ค่อนข้างเยอะนะครับ มีหลากหลายมากๆ เหล่านี้เป็น 5 ข้อครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจดีที่พบเห็นจาก การไปสิงคโปร์รอบล่าสุดนะครับ ตอนนี้ผมเห็นเรื่องการพัฒนาเมืองสิงคโปร์ให้เป็นมิตรกับคนใช้จักรยานเนี่ย ผมสงสัยอยู่ข้อหนึ่งฮะคือจริงๆแล้วสิงคโปร์เนี่ยมีเส้นทางที่คล้ายไทยอยู่ข้อหนึ่งก็คือ เขาเป็นประเทศที่ต่อสู้กับเรื่องคอร์รัปชันค่อนข้างเยอะนะครับ คือหนักเลยฮะหนักพอๆกับบ้านเรา ในตอนนี้เลยนะฮะ แต่อยู่มาวันหนึ่งเราก็เห็นว่าสิงคโปร์ก็พัฒนาไปอย่างรวดเร็วอย่างที่เราเห็น คุณเลนและรู้จักกันนะฮะคำถามก็คือเขาพ้นมาจากจุดนั้นได้ยังไง เขามีเส้นทางยังไงต่อสู้ยังไงนะครับ ใน New Bike Day ตอนหน้านะครับผมก็เลยจะอยากจะเล่าเส้นทางการพัฒนา สาธารณูปโภคหรือการปรับเมืองให้เป็นมิตรกับคนใช้จักรยาน ในช่วงเริ่มต้นนะครับ ว่าจริงๆแล้วนะเขาทำยังไงบ้างและมีอะไรน่าสนใจที่เราเรียนรู้ได้บ้างนะครับ แล้วพบกับ New Bike Day ตอนหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ